เฮ็ดไฟแห้งกับพัน ไม่ ไฟอ่อนบ่ทันใจ
ครับก็ขอถือโอกาสสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมบ่าวจ่อยลูกอีสานนะครับ เอ่อนำพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งพิธีการ
หยิบกินเลยบ่เป็นหยังดอก
เอ่อเฮ็ดข้าวจี่นะครับ นี่เป็นพี่น้องทางพ่อค้าทางบ้านฟ้าห่วนนะครับ ซึ่งเราจิ เฮ็ดข้าวจี่นี่เป็นอาหารเป็นรายได้ของครอบครัวของเราตลอดนะฮะ เออมื้อนี้เรามาเป็นโลเจ้าของโรงทานนะในงาน มอบใบตาตั้งรองเจ้าคณะอำเภอค้อวังนะที่วัดบ้านเหล่าน้อยนะครับ เป็นอาชีพส่งเสริมรายได้ของพี่น้องทางบ้านฟ้าห่วน ซึ่งไปประกอบทำมาอาชีพอยู่ต่างจังหวัดนะไปค้าไปขายจนร่ำจนรวย นะครับ นี่แหละกับกีอีสานนะครับ เออเพิ่นมาเฮ็ดโรงทานอนุโมทนาบุญกับพี่น้องทางบ้านเหล่าน้อย เอ่อวิธีการเฮ็ดยากบ่นอคุณพ่อ
คือครับถามผู้เพิ่น
อาศัยนอแม่เจ้าของเนาะ
บ่ค่ะบ่ยากหรอกค่ะ
บ่ยากบ่ครับ
ค่ะ
ทำจากข้าวเหนียวบ่ครับนี่
ค่ะข้าวเหนียวค่ะ
โอ้นี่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 คือเป็นผู้เฮ็ดอาชีพ โอ้
หนึ่งก็เอามาปั้นนี่แหละค่ะ
ครับเดินทางมาจากไสครับนี่
ฟ้าห่วนค่ะ
บ้านฟ้าห่วนอำเภอ
ค้อวังค่ะ
จังหวัดยโสธรเนาะ
ค่ะ
โอ้ เฮ็ดมื้อหนึ่งรายได้ในการไปขายปั้นข้าวจี่นี่หลายปานใดครับ
ที่จริงก็บ่บ่ค่อยได้ขายเป็นหลักล่ะค่ะ
โอ้
สิมาลงทานจัง
โอ้เป็นเอ่อเอ่อเพิ่นเป็นผู้มีจิตใจศรัทธา
ค่ะ
ในการทำบุญทำทาน
ค่ะ
นะครับโอ้ก็ถือว่าเป็น ผู้มีศรัทธาแรงกล้าในความเชื่อมั่นในการทำบุญนะครับมื้อนี้มีจิตใจศรัทธามาเป็นเจ้าภาพในการสร้างโรงทาน กับพี่น้องทางบ้านเหล่าน้อย ก็มี ญาติธรรมได้หลายท่านนะมาร่วมการร่วมงานเดินทางมาใช้บริการฟรีๆนะครับ ทานก็ฟรีเนาะอันใดก็ฟรีเบิดเนาะ
ค่ะฟรีค่ะฟรี
ฟรีโอ้ใจบุญใส่ศรัทธาอีหลีนี่มีคณะสงฆ์จากทางวัดบ้านเราโอ้บ้านฟ้าห่วน เดินทางมานำนะครับเป็นงานอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องทางอำเภอค้อวังนะครับ เป็นงานพิธีมอบใบตาตั้งนะครับพอดีทางเจ้าภาพเพิ่นมีจิตใจศรัทธา ในการถวายปั้นข้าวจี่นะครับให้ญาติธรรมผู้เดินทางมาร่วมการร่วมงานรับประทานอิ่มๆใส่ไข่ลำอยู่บ่ครับ
ใส่ค่ะใส่
เออ
แล้วแต่ผู้มักค่ะ
ใส่ไข่ห่างๆพร้อมอ่านะครับผมบ่าวจ่อยลูกอีสานนะครับนำ YouTube พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อนะครับเป็นการส่งส่งเสริมรายได้กับพี่น้องทางอำเภอค้อวังเนี่ยคือพ่อค้าที่เพิ่น ทำกิจกรรมประกอบกิจการทางด้านเฮ็ดข้าวจี่แต่ว่ามาเมื่อนี้บ่ได้ขายบริการฟรีอย่างเดียวนะครับกินให้อิ่มน้ำสำราญให้ได้บุญกุศลเด้อคุณป้าเอ้ยนะครับกด ขอบคุณหลายๆนะฮะกดไลค์กดแชร์ติดตามบ่าวจ่อยลูกอีสานในช่อง YouTube นะครับขอบคุณนะครับ